นับว่าเทคโนโลยีสื่อสารโทรคมนาคมตอนนี้เริ่มเข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะบรรดาเจ้าเครื่องแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถือในยุคนี้ ซึ่งมีความสามารถเป็นแผนที่นำทาง อำนวยความสะดวกให้กับเราๆได้เป็นอย่างมาก อย่างแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Guide and Go ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันแผนที่นำทาง โดยสามารถเชื่อมต่อโซเชียลเน็ตเวิร์กตามรอยเช็คอินเพื่อนๆใน เฟซบุ๊ค ได้เลยครับ พร้อมจัดเต็มฟังก์ชันใช้งานครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นการแสดงตำแหน่งร้านค้าที่มีสิทธิพิเศษ ส่งแชร์พิกัดที่อยู่ให้เพื่อนๆได้ รายงานจราจรสด ถือเป็นแผนที่นำทางสำหรับคนรุ่นใหม่ พร้อมใช้บนมือถือ เสมือนพกพาอุปกรณ์นำทางติดตัวไปด้วย
คุณผู้ชมครับ แล้วนี่นะครับก็คือไฮไลท์ของภาคเอกชนนะครับ นั่นก็คือส่วนของ เอ ไอ เอส ครับ วันนี้ครับในงาน ไอ ซี ที Expo สองพันสิบสอง เนี่ยครับเขาก็เตรียมแอปพลิเคชันที่น่าสนใจ ซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
ครับ โดยที่มันจะไปเอา เฟซบุ๊ค ที่เป็นเพื่อนของผมเนี่ยในมือถือใช่ไหมครับ แล้วก็เขาเช็คอินไว้ตรงจุดไหนของประเทศเนี่ย ก็จะขึ้นมาเป็นตำแหน่งอย่างนี้เลยครับ เป็น profile picture บอกเลยว่าเขาอยู่ตรงไหนกัน แล้วเราก็สามารถที่จะกดไปนะครับ เพื่อเพื่อจะนำทางไปไปดูว่าเขาอยู่ตรงไหน แล้วก็ให้ตัวเนี้ยพาเราไปบอกทาง turn by turn ไปจนถึงจุดหมายของเราเลยครับ
สำหรับความแม่นยำของแอปพลิเคชันตัวนี้ ได้รับการการันตีข้อมูลแผนที่จาก Nostra Map ซึ่งละเอียดและทันสมัยแม่นยำที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้ทดแทนอุปกรณ์นำทางบนรถได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมตำแหน่งสถานที่สำคัญให้ค้นคว้ากว่า แปดแสนสามหมื่น ตำแหน่ง ลงลึกในระดับถนน ซอย แบ่งแยกหมวดหมู่ชัดเจน ทั้งร้านอาหาร แหล่งช้อปปิ้ง ออฟฟิศ หมู่บ้าน วัด โรงเรียน ธนาคาร จนถึงตู้ เอ ที เอ็ม สำหรับแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Guide and Go เปิดให้รองรับบนสมาร์ทโฟนระบบ Android เวอร์ชัน สองจุดสอง ขึ้นไป และจะใช้ได้บนระบบ iOS ภายในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งลูกค้า เอ ไอ เอส ดาวน์โหลดไปทดลองใช้ได้ฟรีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นับว่านวัตกรรม Social Navigator จะเป็นประโยชน์ทั้งสำหรับคนไทยและชาวต่างชาติในการเดินทาง เสมือนพกอุปกรณ์นำทางไว้ติดตัวตลอดเวลาครับ ภัทรายุชุนงามถ่ายภาพ วุฒินันท์นาฮิม เนชั่นทีวี รายงาน